นี่มาเรามาอันนี้นะคะของพ่อเราดูพ่อเราไปตรงนู้นแล้วโอ้โหไกลมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เรามาทำอะไรกันคะ
มาดูอ้อยกับพ่อเราค่ะ
ไม่เห็นมีอ้อยสักต้นเลยลูก มาดูว่า เขาไถยังไงอะ
ไม่ลง ไม่ลง
อ่ะไม่ลงเหรอ
น้องนางอยากลง
อ่ะน้องตังมา
เดี๋ยวจะเปิด
มามาแม่เปิดให้
หนูก็จะใช้ทางนี้ลงเอา
อ่ามา
นี่นะคะ
วันนี้เด็กๆมาในชุดนอนเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนองค์ทรงเครื่องอะไรค่ะ
แม่ก็ยังไม่ได้เปิดเสื้อผ้านี่ ด้วย อ้าว อ้าว
อันนั้นกระท่อมปู่นะคะ
พระปู่ตัวนี้
ปูนีกระท่อมปูนี
นี่นะคะ ตัวนี้ตายแล้ว
ปูนีตายแล้ว
หลังด้วย
พาเด็กมาอัดคลิปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นาท้องไร่ท้องนาค่ะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะคะ พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่า เด็กหนูไปเดินอย่างนั้นน่ะไม่ได้ มันต้องเดินตามทางของมันดุนลูก นี่ต้องเดินมากับแม่อย่างนี้ นี่เดินมาตรงนี้ อ้าวลงไปแล้ว มานี่ อันนี้ไถไว้นะคะ มา มาเดินมาทางนี้น้องตังมาทางนี้กลับมา ก็อยากหาพ่อเดี๋ยวแม่จะพาเดินไง อันนี้มันไม่ใช่ร่องกลางลูก ถ้าร่องกลางมันต้องตรงนู้น อันนี้ก็ปลูกมัน นะคะ ก็ยังอยู่ ตรงนี้มันเป็นผลผลิตที่ไม่ค่อยได้นะคะ เขาก็เลยไม่ได้
มาแล้วไปได้ ไปได้
เดินตามตังสแตมไปเลย วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะลงนะคะ แต่วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ จะพาเด็กไปเที่ยวภูเขาสักหน่อย เพราะว่าแม่เหนื่อยมาก ทำงานไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ
มันไม่ฟัง
อันนี้กระท่อมเถียงนาตา เอ้ยปู่นะคะ กระท่อมเถียงนาปู่นี
ตายไปแล้ว
ปู่นีตาย เป็นอะไรตาย ปู่นีเป็นมะเร็งนะคะ
เนี่ยเออเป็นไรแม่
ปู่นีเป็นมะเร็งลูก
ไม่ได้มา
ใช่
มันก็กินเหล้าเยอะเหรอ
เป็นเพราะกินเหล้าเยอะด้วย และปู่นีไม่รักษาสุขภาพ
ห้ามกินเหล้าเยอะนะคะ
และปู่นีก็ทำงานหนักมากลูก
กินเหล้าเยอะนะคะ
ปู่นีทำงานหนักเพื่อให้อะไร
เด็ก
ให้ลูก
นี่ลูก
ได้มีเห็นไหม ได้ลูกให้ลูกได้มีที่ มีทางนะคะ มีกิน
ไปไปแล้ว
อ่ะเดินไปนำหน้าแม่ไปเลย วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรทั้งนั้นนะคะ คอนเทนต์ของเราก็คือพาเดินเล่น น้องตังมาเดินที่ที่มันเดินง่ายๆดิลูก
ขาวค่ะ
อันนี้ที่จริงมันเป็นนาข้าวนะคะ แต่ว่าเอามาดัดแปลงทำอ้อย ถ้ามาเมื่อสองสามเดือนก่อนก็คืออ้อยรกรุงรังนะคะ แต่ตอนนี้เราไถปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าเราเป็นตอที่สี่แล้วนะคะ เราก็เอาออกนะคะ แต่เริ่มแรกคือปู่เป็นคนปลูกก่อนนะคะ ปู่เป็นคนทำให้ลูกทุกอย่างเลย ลูกมาแค่รับช่วงและสานต่อ นอกนั้นปู่ทำไว้หมดเลยกับย่านะคะ เป็นคนที่ขยันจริงๆค่ะ ยอมรับเลย อู้นู่นเด็กๆวิ่งไปหาพ่อแล้ว อะไรลูก เออ ห่างจากรถมาแล้วใช่ค่ะ นี่เราห่างจากรถมาแล้วนะคะ เราเดินมาไกลแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นคลองฝาย นาจะติดฝายนะคะ ปีที่แล้วก็น้ำท่วมค่ะ ลุ้นอยู่นะคะ ว่าจะได้ตัดหรือไม่ได้ตัด เพราะว่ากลัวรถลงไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัว รถตัดอ้อยมันเป็นรถเครื่องจักรใหญ่อะค่ะ ถ้าลงมันก็เละปุ๊บ เลยค่ะ ไม่เหมือนรถไถทั่วไปหรือรถเกี่ยวข้าว ยังไม่รถไถนะคะ โอ้ อ้อยแปลงนู้นยังไม่ได้ตัดนะคะ มองเห็นไปไกลๆเห็นไหมคะหนู อ้อยแปลงนู้นยังไม่ได้ตัดนะคะ น่าจะยังไม่ถึงคิวเขานะคะ น่ะ เห็นไหมคะ นั่นนะคะ ต้นอ้อยนะคะ สูงชะลูดเลย ค่ะ
หยุด
เป็นไรคะ
ปูน พอปูนี้ทำงานเสร็จปูนี้ก็จะไปเรื่องของสาราบูเหรอ
ใช่ เพราะว่าทำงานเหนื่อยๆก็ไป
นั่งกินเหล้าเหรอ
ไม่ได้กินเหล้าลูกกินข้าว ปูนี่กินเหล้าจริง
ได้เยอะค่ะ
แต่ต้องกินตอนงานเสร็จเท่านั้น ไม่ใช่ว่ากินพร่ำเพรื่อนะลูก ไม่งั้นก็ปู่นีก็ ไม่ได้ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกขนาดนี้หรอก ถ้าปู่นีมัวห่วงแต่กินเหล้านะคะ
วันนี้ไม่ได้หวังกินเหล้าแบบผ้าแบงเหรอ
<laughs> พ่อแบงก์ก็ไม่ได้ห่วงกินเหล้าลูก พ่อแบงก์เวลาทำงานก็ทำ ถึงเวลากินก็กิน มา มาจบคลิป มาจบคลิปให้ท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตามช่องสตางค์สตางค์ kidtv ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นู่นอีกคนหนึ่งอยู่ไกลๆนู่นนะคะ
มาด้วย
แต่เราลาไปแล้วนะคะ ลาไปด้วยบรรยากาศ แบบ อืม จะพูดยังไงล่ะคะ พาโนรามา นู่นรถก็อยู่ไกลๆนะคะ พาโนรามา